ก็ทีนี้นะครับเป็นอากาศที่ร้อน ก็จะเจอสภาวะอากาศ แล้วก็ โรคเรื่องแมลงนะครับหนอน ตอนนี้ข้าวแบบนี้นะครับ เหลืองอย่างนี้ครับ หนอนก็ลง เพลี้ยกระโดดก็ลงนะครับ ด้วยอากาศจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็แต่ของผมนะครับไม่ได้ลง อ่าข้าวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เริ่มเหลืองแล้ว ไม่มีแมลงมารบกวนนะครับ ก็ด้วยที่ผมใช้แร่ภูเขาไฟนะครับ ก็มันก็จะมี คำถามของพี่น้องมาถามว่า แร่ภูเขาไฟคืออะไร นะครับ แร่ภูเขาไฟนะครับ ที่ผมใช้ก็คือ เป็น อินทรีย์นะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ แร่ฟอสเฟต แร่เพอร์ไลท์ แคลเซียมคาร์บอเนต แร่โดโลไมต์แร่เกาลีน แร่ดินมาน แร่เดนโทไนท์และก็แร่ภูเขาไฟศรีสะเกษแร่ภูเขาไฟศรีสะเกษก็จะ เอามาจากที่ภูเขาไฟนะครับ ที่การระเบิดและหลอมเหลว นะครับ เอามา ปั้น นะครับ เป็นเม็ดรวมกันเป็นแร่ธาตุต่างๆ เขาก็ ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่า ตัวแรกเลยแร่ฟอสเฟตก็จะทำเรื่องระบบรากทำให้รากใหญ่รากยาวรากขาวสมบูรณ์ นะครับ แร่เพอร์ไลท์จะทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคเชื้อราต่างๆในดินนะครับ แล้วก็ดึงสารเคมีนะครับ ที่เป็นประโยชน์กลับขึ้นมากิน แล้วก็แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับแร่ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่โครงสร้างของต้นนะครับ อ่าของใบนะครับ ใบก็จะเขียวใหญ่ ต้นนะครับราก ใบ รวงนะครับ ทำให้แข็งแรง ต้านทานเรื่องแมลงแล้วก็ เชื้อต่างๆนะครับ แล้วก็โดโลไมต์ตัวนี้จะทำให้ดินร่วน นะครับ ปรับค่า พี เอช จาก ที่ เป็นกรดนะครับทำให้เป็นกลาง อ่า ตัวนี้นะครับปรับดินให้ร่วนซุย แล้วก็แร่เกาลีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แร่ที่ช่วยป้องกันทางราก ทางต้นทั้งใบเป็น แร่ที่เคลือบนะครับคล้ายๆฟิล์มเคลือบ ไม่ให้แมลงมารบกวนนะครับ จากที่อ่าแมลงเคยระบาด ก็จะลด นะครับ ลดลง แล้วก็ใบข้าวของเราจะเป็นขนนะครับ คล้ายๆใบยาคา อ่า นี่นะครับ นี่ แมลงก็ไม่ค่อยรบกวน แล้วก็แร่เดนโทไนท์นะครับแร่เดนโทไนท์ก็จะเป็นแร่ที่ว่า ปรับโครงสร้างของดินให้ดินร่วนโป่งโพงพุน นะครับหา ให้พืชหาอาหารกินได้ดีขึ้น แล้วก็แร่ เมื่อกี้แร่ดินมานะครับ แล้วก็แร่เดนโทไนท์แร่เดนโทไนท์ก็จะทำ อ่าปรับ ดูดซับ สารเคมี ดูดซับกลิ่นนะครับ เปรียบเสมือน คล้ายๆแร่ทรายแมวนะครับ ที่ว่าดูดซับกลิ่นนะครับ เชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็แร่ภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับโครงสร้างของต้นนะครับ ให้แข็งแรงแล้วก็ผล นะครับรวงเมล็ด ให้เม็ดเต่งเม็ดตึง แล้วก็เพิ่มน้ำหนักเพิ่มรสชาตินะครับ อันนี้ แล้วก็แร่ตัวนี้นะครับ จะไม่ใช่เป็นเคมี เพราะว่าเคมีก็เปรียบเทียบกับ เอ็น พี เค ถ้าเป็นผมก็เปรียบเทียบกับข้าว แต่ถ้าเป็นแร่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ธาตุรองธาตุเสริม นะครับ เปรียบเป็นกับข้าว วันนี้ถ้าเรากินแต่ข้าวอย่างเดียวขาดตัวนี้ไป เราก็กินแล้วไม่อร่อย แล้วก็ ไม่สมบูรณ์ ก็คือถ้าพืชหรือตัวเราถ้ากินเข้าไปแล้วก็จะแคะแกนไม่โต ก็จะขาดธาตุอาหารต่างๆ แล้วมันจะไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยครับ อ่า วันนี้ก็ มา บอกแร่ประมาณนี้นะครับ ถ้าวันนี้คลิปนี้นะครับ ดีนะครับ และมีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดใจ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับ กดรีโพสต์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ